ยินดีต้อนรับสู่ Auto Cars และวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของหนึ่งในดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุด ในวงการฟุตบอลนักเตะผู้มีทักษะความเฉลียวฉลาดและไหวพริบในสนามจนได้รับฉายาว่าโฟเดนเตอร์เมื่อคุณได้ยินชื่อนี้คุณจะนึกถึงพลังอันไร้ขีดจำกัดความคิดสร้างสรรค์และความสามารถอันเฉียบคมที่จะพลิกเกมได้ในพริบตาฟิลโฟเดนเตอร์นักเตะอัจฉริยะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่เพียงแต่ไต่เต้าขึ้นมาอย่างรวดเร็วแต่ยังแสดงให้เห็นว่าทำไมหลายคนถึงมองว่าเขาเป็นอนาคตของทั้งสโมสรและประเทศชาติ เรื่องราวของโฟเดนเตอร์คือเรื่องราวของความหลงใหลและความมุ่งมั่นฟิลโฟเดนเตอร์เกิดที่สต็อกพอร์ตเขตเกรเทอร์แมนเชสเตอร์ความรักในฟุตบอลของฟิลโฟเดนเตอร์เริ่มต้นตั้งแต่อายุยังน้อยเขาเข้าร่วมอะคาเดมีของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่อายุเพียงสี่ขวบและตั้งแต่แรกเริ่มโค้ชก็สังเกตเห็นพรสวรรค์โดยธรรมชาติของเขาในขณะที่เด็กคนอื่นๆกำลังเริ่มต้นเส้นทางอาชีพโฟเดนเตอร์ก็เปล่งประกายด้วยวิสัยทัศน์และการควบคุมบอลของเขาการเลี้ยงบอลที่เฉียบคมเท้าที่ว่องไวและการตัดสินใจที่ชาญฉลาดทำให้เขาโดดเด่นและไม่นาน นักซิตี้ก็รู้ว่าพวกเขามีผู้เล่นคนพิเศษอยู่ในมือ แต่เส้นทางนั้นไม่ง่ายเลยในวัยเด็กเขาต้องแบกรับภาระหนักซึ่งจากการถูกขนานนามว่าเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ในวงการฟุตบอลอังกฤษนักเตะหลายคนไม่สามารถรับมือกับแรงกดดันเช่นนี้ได้แต่โฟเดนเตอร์ก็ประสบความสำเร็จเป๊ปกวาร์ดิโอลาหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเคยกล่าวถึงโฟเดนเตอร์ว่าเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์มากที่สุดเท่าที่เขาเคยฝึกสอนลองคิดดูสักครู่นี่คือโค้ชที่เคยคุมตำนานอย่างเมสซี่อิเนียสตาและชาบีแต่เขากลับยกโฟเดนเตอร์ให้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน สิ่งที่ทำให้โฟเดนเตอร์โดดเด่นคือความสามารถรอบด้านของเขาไม่ว่าจะเล่นเป็นปีกกองกลางตัวกลางหรือแม้แต่ฟอลไนโฟเดนเตอร์ก็ปรับตัวได้อย่างราบรื่นเท้าซ้ายของเขาเปรียบเสมือนเวทมนต์สามารถจ่ายบอลทะลุช่องหรือปั่นโค้งเข้ามุมบนได้อย่างแม่นยำแต่เหนือสิ่งอื่นใดนอกจากช่วงเวลาสำคัญสำคัญแล้วความฉลาดและอัตราการทำงานของเขาต่างหากที่ยกระดับเขาให้เหนือกว่าใครๆหลายคนเขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรเพรสซิ่งเมื่อไหร่ควรถอยลงต่ำและเมื่อไหร่ควรพุ่งทะยานไปข้างหน้าทำให้เขากลายเป็นฝันร้ายของกองหลัง ชื่อเล่นเฟอร์ดิเนเตอร์สะท้อนสไตล์การเล่นของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบเขาผสมผสานความสง่างามเข้ากับพลังความสง่างามเข้ากับความดุดันและศิลปะการเล่นเข้ากับประสิทธิภาพทุกครั้งที่เขาก้าวลงสนามแฟนๆต่างคาดหวังบางสิ่งที่พิเศษและบ่อยครั้งที่เขาทำได้สำเร็จแม้เขาจะอายุน้อยแต่เขาก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วหลายสมัยแชมป์ถ้วยในประเทศและเคยเล่นให้ทีมชาติอังกฤษในระดับสูงสุดอนาคตยังสดใสยิ่งกว่าและตำนานของเฟอร์ดิเนเตอร์เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ดังนั้นเมื่อเราพูดถึงซูเปอร์สตาร์ยุคใหม่ในวงการฟุตบอลชื่อหนึ่งที่เปล่งประกายเจิดจรัสจำไว้ให้ดีเฟอร์ดิเนเตอร์ อยากให้ผมตั้งชื่อวิดีโอแบบ clickbait คำอธิบายแฮชแท็ก keyword สำหรับเฟอร์ดิเนเตอร์เหมือนที่ผมทำกับวิดีโออื่นๆของคุณไหม